มาตามนัดมาตามแนะ หลังจบกิจ3ปีสำหรับทางด้านของแหวนพิเศษน้องหอแก้วลง SP พร้อมกระดูกฟิวชั่นออสการ์ SP มีอะไรในตู้อะไรยังไงกันบ้าง จะสูงแค่ไหนเอาแค่ไหนดี เดี๋ยววันนี้เราลองไปพูดคุยกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาณเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามนะครับกับตัวกิจกรรมใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของแหวนพิเศษ ที่เราเป็นแหวนพิเศษนะครับโอ้โหวิเศษซะแล้ว อันนี้จริงๆเนี่ยมันเข้าต่อจากกิจ3ปีเป็นปกตินะครับแต่ว่าเราต้องระวังในเรื่องกลางๆเดือนที่จะมีกิจกรรมที่ถูกเลื่อนจากกิจ3ปีมาด้วย ที่เป็นหัวฟิวชั่นของตัวถังซานซีรัวนะก็เลยกลายว่ามันก็เลยเป็นช่วงกิจกรรมมันเลยอัดไปบ้างนะครับเพราะเนื่องจากตอนนั้นมัน bug มันเลยมันเลื่อนนะครับคืออาจจะเข้ามาต่อจากนี้นะก็สำหรับทางด้านของตัวแหวนนี้จะเป็นแหวน เขาเรียกนะความสามารถพิเศษสำหรับสายของสาย support นะครับ ความสามารถของมันก็คือนะครับในนี้เนี่ยจะเป็นที่ให้เราเนี่ยแนะนำให้คนเลือกว่าอย่างละ2วงนะครับเพราะเวลาเราเปิดแหวน8เนี่ยเราใช้แค่อย่างละ2วงก็เพียงพอนะครับ โดยความสามารถในการใช้เนี่ยมันจะมีที่เป็น orb พิเศษนะครับคือแหวนล้ำค่าแล้วก็ได้รับคุณสมบัติการจำแลงด้วยนั่นแปลว่าเราจะได้ status ที่เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ ถ้าเท่าจากที่จารย์ดูเนี่ยมันแค่เอาไป up level นะครับแปลงเทพเนี่ยกดแปลงเป็นเทพปุ๊บเราจะสามารถเลือก orb อะไรก็ได้นะครับที่เป็น orb ตันให้กับตัวที่เราต้องการจะเลือกได้เลยนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือการสะสมครับอันนี้เนี่ยจะมีอยู่1แหวน2แหวน3แหวนแล้วก็4แหวนนะครับคือถ้าใส่4วงเนี่ยมันก็ได้ความสามารถเต็มนะครับโดยวงแรกเนี่ยเมื่อเรามีสายเวียนจานสาย support ทุก1คนนะครับ damage ของโจมตีหนักนะครับหรือว่าสายค้อนสายปีกอาวุธลับเพิ่มขึ้น 30% ต่อ1คนนะ ทุก1คนนะครับโอ้โหแปลว่า support ที่เราใช้ตอนนี้คือ3ตัวเราจะได้อัปเกรด damage ท้ายสุดถึง 90% วงเดียวจันว่าสวยหรูเลยนะครับวงเดียวรู้สึกว่าเพียงพอในการสวยหรูและที่เหลือเนี่ยถามว่ามันมี rerun ไหมมันมีแน่นอนครับ rerun ในหลายรอบในหลายๆกิจมีทั้งตู้ skin collection นะครับอันนั้นนะออกค่อนข้างโอเคอยู่นะถ้าเราจะไปเก็บตกจากตรงนั้นนะครับก็มีอยู่หลายวงเลยเดี๋ยวมันจะมีแหวนของออสการ์เองแหวนของเซียนต้าหลิวเองนะครับแหวนของถังซานเองทุกคนจะมีแหวนเฉพาะที่เป็นของตัวเองแบบนี้ด้วย แต่ถามว่าเอ้ยจานสมมุติว่าเราเอาไปใส่ support ตัวอื่นได้ไหมใส่ได้ครับคุณสามารถใส่ support ตัวไหนก็ได้นะครับแต่ว่าความสามารถเอฟเฟกต์ 1-4 เนี่ยทำงานได้หมดเลยจะยกเว้นกฎ นะครับกฎนี้เนี่ยมันจะดูดซับเฉพาะตัวละครตัวนั้นเท่านั้นนะครับเช่นอันนี้เขาบอกว่าของหอแก้วนะครับเวียนจารฝั่งเราทั้งหมดที่เรามอบนะครับเทพปกปักหรือว่าเทพคุ้มครองให้จะถูกมองว่าเป็นวิญญาจารย์สาย support ก็คือเรามอบเมตตาเทพให้นะครับมอบคุ้มครองมอบ buff ให้ครับมันจะกลายเป็นว่ามองตัวนั้นกลายเป็น support เลยดังนั้นมันจะประสานกับแหวนวงแรกครับเอฟเฟกต์1วงนะครับกลายเป็นว่าเราจะได้มากกว่า1คนอะปกติที่สายค้อนมันจะกลายเป็น support เลยมันถูกมองเป็นเงื่อนไขพิเศษให้กับเรานะครับดังนั้นเราก็จะได้อีก 30% เพิ่มเติม ใส่2วงนะครับวิญญาณสาย support เนี่ยอัปเกรดแถบการกระทำหรือว่าเร่ง turn นะครับทุก 1% ทำให้ damage เพิ่มขึ้น 1% ซ้อนทับได้สูงสุดถึง 300% เลยเยอะมากๆ2วงจันว่าสวยแล้ว1วงดี2วงสวยเลย3วงนะครับเมื่อฝั่งเราเนี่ยสาย support เนี่ยถูกตีร่นนะครับ เราจะลดการโดนตีร่นลง 50% และถูกวิญญาณสาย support อัปเกรดแถบลงมือเนี่ยจะล้าง debuff ทั้งหมดและสวมสถานะควบคุม1อย่างอันนี้เป็นข้อดีสำหรับ PVP นะครับเพราะว่าเราจะโดนเร่ง turn โดนตี turn เยอะมากๆโดนเร่งแถบการกระทำอ่ะอันนี้เอาไว้ต่อต้านเอาไว้เขาเรียกว่าเคาน์เตอร์ได้ดีมากๆเลย4ดาวนะครับเมื่อวิญญาณสาย support เราเนี่ยตายนะครับในหนึ่งการต่อสู้จะคืนชีพเมื่อสิ้นสุด turn โดยสาย support แต่ละคนกระตุ้นได้1ครั้งใน1สนามนะครับซึ่งบอกเลยว่าอันนี้คืนชีพได้โดยที่ไม่ต้องมีเขตแดนนะครับกลายว่าต้องมี4วงแต่ว่า4วงดูจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างไกลอยู่หน่อยนะอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลหลักจะเป็นแขนออสการ์ SP นะครับ เพิ่ม damage นะครับ 10% สูงสุด 20% จากการใช้วิญญาณเกินแล้วก็จะมีฮึกเหิมนะครับอัปเกรดโจมตีสายค้อนว่องไวอีก 100% ในโหมด PVP เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เอาไว้ต้านทานถังซานซิลหลัวครับ คือทุกๆ cri rate 1% เนี่ยจะทำให้เราต้านทาน cri damage เราเพิ่มขึ้นทำให้เวลาเราต้านทาน cri damage เยอะขึ้นเนี่ยเราจะโดน cri damage เบาลงนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยคนที่เป็นสายค้อนส่วนใหญ่ก็ cri damage กันทั้งนั้นนะแล้วก็6ดาวนะครับก่อนถึง turn แรกที่เล่นเนี่ยทุกครั้งที่เราเสริม buff หรือสถานะควบคุมนะครับสถานะเราจะใช้เกรด1แต้มกำจัด debuff เหล่านั้นได้เลยนะครับแล้วก็เป็นการฟื้นฟูค่าปฏิทานคือหลอดแหวน8ด้านล่างด้วยสมมติหลอดแหวน8เราลดลงแล้วเราก็แบบล้าง CC ปุ๊บมันจะเพิ่มให้เรา 20% อันนี้ก็ถือว่าเป็น PVP ที่ดีมากๆโอ้แต่ว่าการันตีดูน่ากลัวเหมือนกันนะแล้วก็จะมีเป็นกระดูกเลือดเฉพาะนะครับอันนี้มีหมดแล้วนะที่เหลือก็เป็นของรางวัลจิปาถะทั่วไปเนาะการันตีกระดูกออสการ์400แหวนวงละ150 4วงเท่ากับ600นะครับถ้าใครโดนการันตีนะแต่จันอยากได้สัก3วงอ่ะเอ้ย2วงครับสัก300กำลังสวยเลยที่เหลือก็ของรางวัลจิปาถะทั่วไปเลย รางวัล step นะครับ20นะครับ40โอ้มีไส้กรอก800เลยได้ตั๋วคืนนะ80นะครับ60อันนี้ก็เป็นแหวน7นะ85นะครับ120นะครับ160มีแหวนก้างปลาด้วยแล้วก็210นะครับก็เป็นตัวฟิวชั่นเนาะเนี่ยฟิวชั่นแขนมังกรขาว rerun นะครับสำหรับคนที่เปิดตู้นี้100 210ก็เลือกไปได้เลยแต่จานมีหมดแล้ว มีครบหมดแล้วพวกกระดูกพวกนี้นะครับก็จะประมาณคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของตัวที่เป็นเขาเรียกว่า ร้านค้านะครับ อันนี้เนี่ยเราซื้อได้วันละ2กิจกรรมเปิดทั้งหมด 10 วันนะ เราจะได้วันละ 20สำหรับ 1,360 เพชร 10 วันเราใช้เพชรทั้งหมด 13,600 เพชร ได้ตั๋วใบสุ่มอันนี้ทั้งหมด 20 นะครับ 10 วันเท่ากับ 200 นะครับ อย่างน้อยได้แหวน1วงแล้วล่ะ แล้วก็ขาดอีกนิดหน่อยแต่จะเป็นแหวนวงที่2นะครับ เติม 19 บาทได้ตั๋วใบ2ใบนะครับ 10 วันก็ได้ทั้งหมด 20 นะครับ แล้วก็ 99 ได้ตั๋ว6ใบนะครับ 10 วันก็จะได้ทั้งหมด 60 แต่ว่าอันนี้มันจะได้เพชรคืนมาด้วยนะ อันนี้ 10 วันก็เพชร 3,000 นะครับ อันนี้ 10 วันก็เพชร 1,200 นะครับ อุ้ยได้เพชรเยอะนะ ดูน่าคุ้มอยู่ 2 อันนี้นะครับ ถ้าเติมเป็นรายวันเนี่ย ก็ตีกลมๆ เติมอยู่ประมาณ 120อ่ะ ถ้าตีแบบบวกบวกไปเลยอ่ะ ก็เป็น 1,200 นะครับ แล้วก็จะมีแพ็คโปรโมชั่นอันนี้ 12 ใบนะครับ สำหรับคนที่จะ ลุยต่อเพิ่มนะแต่จารย์ว่าใช้เพชรดูน่าคุ้มกว่าครับ อันนี้100ใบ 8,000 เพชร ก็อันนี้เก็บไว้เป็นกั๊กสุดท้ายเลย จารย์เด้งไว้ประมาณ 300 นะครับ ก็อยากจะได้ก็ได้แหวนทั้ง2วงอ่ะ แต่ว่าพอเปิดปุ๊บ300ปุ๊บมันรู้สึกว่าอีกแค่100เดียวเราก็จะได้แขนฟิวชั่นแล้วอ่ะ <laughs> แต่มันดูจะไม่ไหวแต่ว่าตั้งเกมไว้ว่าอยากได้แหวนประมาณ 2 วงนะครับ บอกเลยว่าเป็นแหวนที่ดี อนาคต rerun ก็มีนะครับไม่ต้องซีเรียสมาก เก็บเท่าที่เก็บไว้ได้นะครับ เปิดไปรายวันก็ได้ อย่างน้อยก็ได้ 1 วงติดไม้ติดมือเอาไว้นะครับ อัปเกรด damage ได้เยอะมากๆเลย อ่ะ มา เรามาเปิด 20 แรกของเราครับ โอ้โห แต่ว่าดาบนี้จารย์ว่าดีมากนะ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยเราขาดในเรื่องของไอเทม อันนี้เป็นของใหม่นะครับสำหรับเอาไว้อัพเลเวลที่เป็น อุปกรณ์วิญญาณนะครับ อุปกรณ์วิญญาณเนี่ยถึงจะทำดาวถึงก็จริงแต่อัพเลเวลไม่ถึงจารย์ว่า มันก็ไม่ได้ผลอะไรเลยอันนี้ใช้8ใบเปิดด้วยซ้ำนะครับ โอ้ได้เยอะมากแดงแปะเต็มจอเลย นะครับ แต่ก็ได้ตรงได้ตั๋วได้อะไรไปนะไอ้ที่จารย์พูดถึงเมื่อกี้คืออุปกรณ์นี้ครับ มันจำเป็นมากๆเลยนะที่ต้องทำเลเวล10 เอาไว้เป็นอย่างน้อยนะครับเลเวล10 เอาไว้เป็นอย่างน้อยเลเวล11 คือปลดได้หมด 6 ดาว ดังนั้นอันนี้เนี่ยเราต้องทำเลเวล10 ไว้เป็นอย่างน้อยทุกชิ้นนะครับเนี่ยเลเวลจารย์ยังตีไม่ถึงเลยมันได้ buff แต่ว่าสมมติเราทำดาวถึงใช่ไหมเรามีดาวอยู่ 3 ดาวแต่เราไม่ปลดเลเวลอ่ะกิจกรรมนี้ก็ถือว่าได้ของใหม่นะ อันนี้อัพเลเวลได้เยอะมากๆนะครับ งั้นเมื่อกี้จารย์ขาดไอ้ที่เป็น ไอ้นี่อยู่เยอะจารย์เลือกเป็น support ละกันอ่ะเดี๋ยวมาลองดูครับ อันนี้ได้เยอะจริงๆนะอย่างเป็นอุปกรณ์ใหม่นะครับนี่เห็นไหม โอ้แต่มันต้องใช้เยอะจริงๆอ่ะใช้ทั้งคัมภีร์ทั้งของนะก็จะขึ้นแต่เลเวลอ่ะอัพดาวไปแต่ไม่ได้อัพเลเวลก็เท่านั้นครับเลเวล10เป็นอย่างต่ำจริงๆนะนี่ก็เปิดลุ้นครับของได้นะก็ประมาณนี้สำหรับตู้กิจกรรมนี้นะครับ ก็คำนวณกันคร่าวๆนะใครจะใช้เพชรหรือว่าจะใช้อะไรให้เบาลงไปก็ได้นะครับจริงๆเนี่ย ถ้าสรุปจริงๆเราไม่จำเป็นที่ต้องไปเก็บครบจบสำหรับตัวใช้เพชร 13,000 ก็ได้ เราคำนวณแค่เอาแค่วงแรกมันแค่การันตี150นะครับสำหรับคนที่ถ้าสมมติว่าอยากเติมเบาๆเนี่ย19 บาทนะครับ10 วัน 20 ใบขาดเท่าไหร่นะ20 ใบขาด130นะครับแล้วก็ซื้ออันนี้ก็ได้นะครับเสริมๆไปนะครับได้วันละ20 7 2 14นะครับ7 วันนะ7 6 42ก็ 4,000 5,000 เพชรนะครับแต่ให้เวลาเยอะจริงๆแต่ว่าเพชรที่ให้ซื้อเนี่ยมันมีค่อนข้างน้อยดังนั้นจันว่ากะคันคร่าวๆให้ได้สักวงหนึ่งเป็นอย่างน้อยติดไม้ติดมือเอาไว้ก็เพียงพอที่เหลือไปเก็บตกจากคุกกิจกรรมอื่นๆในอนาคตเอาก็ได้นะเพราะว่ากิจกรรมมันมาชนอะไรหลายอย่างเยอะมันก็เลย อาจจะ เตรียมเนื้อเตรียมตัวอะไรกันลำบากหน่อยว่าแต่ละคนก็คงเจอสถานการณ์แน่นๆนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะแต่คลิปนี้จันเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกูรักแฮปฟันขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนใครได้อะไรยังไงมาแล้วก็มาแชร์บอกกันได้นะครับบอกเลยว่าแหวนนี้เนี่ย วงดี2วงนี่ก็เพียงพอจริงๆเลยอะเพราะว่า3กับ4วงจะไปด้านของการ PVP ซะแล้วแล้วเราจะเป็นคนเล่นสายตีกระดูกซะเยอะส่วนใหญ่ PVE ซะเยอะ2วงนะครับกรุบกรุบกริบกริบได้เลย ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus นะครับเติมถูกเติมไวเติมเร็วไม่มี refund มีแพ็คดีๆของตัวกิจกรรมเนี่ยรอคุณอยู่อย่างแน่นอนทักไลน์ add ไลน์ไปเลย Stella Gold Plus นะครับราคาเติมถูกกับเราประหยัด save ไปได้นะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ